สิ่งสำคัญที่สุดนะครับของการทำศัลยกรรมดึงหน้านะครับนั่นคือทำอย่างไรให้ผลลัพธ์ออกมาดูเป็นธรรมชาติครับหลายคนเข้าใจผิดครับว่าถ้าเราทำศัลยกรรมดึงหน้าก็อยากให้หน้ามันตึงมากที่สุดเท่าที่มันเป็นไปได้ถ้าเกิดเราทำศัลยกรรมดึงหน้าแล้วใบหน้าตึงเกินไปจะเกิดปัญหาเยอะครับปัญหาสำคัญคือเขาเรียกว่า mask face ครับคือการทำแสดงสีหน้าเนี่ยมันจะไม่ธรรมชาติครับบางคนหลับตาไม่สนิทนะครับบางคนเวลายิ้มแล้วเนี่ยร่องแก้มไม่ขึ้นเลยทำให้ดูไม่เป็นธรรมชาติอย่างยิ่งวันนี้ครับหมอจะมาแนะนำเทคนิคครับว่าถ้าเราจะทำศัลยกรรมดึงหน้าทำอย่างไรให้ผลลัพธ์มันดีที่สุดและดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดนะครับ สามข้อหลักๆครับข้อแรกครับนั่นคือเราต้องรู้เทคนิคการผ่าตัดของหมอด้วยนะครับว่าหมอทำผ่าตัดโดยเฉพาะการผ่าตัดดึงหน้าเนี่ยทำในชั้น สแมส หรือไม่นะครับคำว่าชั้น สแมส คือชั้นกล้ามเนื้อลึกของใบหน้านะครับใบหน้าเราจะมีอยู่ห้าชั้นครับชั้นผิวสุดคือชั้นผิวหนังนะครับ ลึกลงมาก็คือชั้นไขมันใต้ผิวหนังชั้นที่สามคือชั้น สแมส ครับเวลาผ่าตัดดึงหน้าครับเมื่อก่อนครับเขาจะทำเฉพาะชั้นผิวๆคือชั้นผิวหนังกับชั้นไขมันใต้ผิวหนังเท่านั้นแต่ผลลัพธ์ที่ได้ครับนั่นคือเราจะรู้สึกว่าผิวหน้ามันตึงครับแต่ด้านในครับมันยังหย่อนอยู่เพราะยังไม่ถูกการดึงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยผลลัพธ์ที่ได้จึงไม่ธรรมชาติครับ ข้อที่สองครับการจะทำศัลยกรรมดึงหน้าเนี่ยมันต้องมีการตรวจวัดโดยละเอียดครับเวลาหมอตรวจวัดเนี่ยหมอจะตรวจวัดว่าความหย่อนคล้อยเนี่ยมันเป็นเกรดไหนครับความหย่อนคล้อยจะมีอยู่สี่เกรดครับและแต่บริเวณครับใบหน้าเช่นใบหน้าช่วงบนใบหน้าช่วงกลางใบหน้าช่วงล่างจะมีความหย่อนคล้อยที่ไม่เท่ากันครับดังนั้นการที่เราตรวจวิเคราะห์ก่อนว่า grading แต่ละส่วนของใบหน้าเนี่ยมีความหย่อนคล้อยที่ระดับเท่าไหร่เนี่ยมันมีผลดีครับเวลาผ่าตัดเนี่ยหมอก็จะเอาข้อมูลตรงนะครับจากการตรวจวัดเนี่ยไปปรับในการผ่าตัดให้มันมีความพอดีมากยิ่งขึ้นนะครับข้อที่สามครับสำคัญมากต้องมีความ harmonization กันด้วยครับสิ่งสำคัญคือเราต้องเลือกจุดให้ถูกครับบางคนเนี่ยคิดว่าใบหน้าหย่อนอย่างเดียวแต่ว่าคอไม่หย่อนนะครับแต่ว่าพอเราดึงหน้าตึงแล้วเนี่ยรู้สึกว่าเออทำไมคอมันดูหย่อนขึ้นจริงๆไม่ใช่คอไม่ได้หย่อนขึ้นนะครับแต่ว่าความ harmonization มันหายไปครับคือพอใบหน้าตึงอย่างเดียวแต่คอมันอยู่เหมือนเดิมเนี่ยมันเลยรู้สึกว่าคอมันยังหย่อนอยู่เพราะฉะนั้นก็เลยไม่ธรรมชาติครับอันนั้นก็ฝากไว้สามข้อครับอยากทำศัลยกรรมดึงหน้าให้ดูเป็นธรรมชาตินะครับสิ่งสำคัญครับถ้าเราทำได้ถูกต้องตามหลักการนี้แล้วนะครับผลลัพธ์ของการดึงหน้าที่ดีที่สุดนะครับ ไม่ใช่ตึงที่สุดนะครับแต่ธรรมชาติที่สุดคำว่าโครงหน้าของคนไข้ต้องยังเหมือนเดิมครับพูดง่ายๆคือคนยังต้องจำได้ว่าเป็นเราอยู่ยังดูเป็นธรรมชาติเป็นคนคนเดิมเพียงแต่ว่าดูอายุน้อยลงที่สำคัญครับเวลาแสดงสีหน้าไม่ว่าจะเป็นการหลับตาการลืมตาการยิ้มการอ้าปากต่างๆครับต้องทำได้เป็นธรรมชาติให้เหมือนจริงมากที่สุดให้เหมือนกับคนเนี่ยจะต้องไม่รู้ว่าเราไปทำศัลยกรรมดึงหน้ามาอันนี้ถึงจะเป็นผลลัพธ์การดึงหน้าที่ดีที่สุดนะครับและดูเป็นธรรมชาติมากที่สุดด้วยนะครับ